สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้สิพาเฮ็ดน้ำจิ้มอาจาดแซ่บๆจ้า กินกับไอ้ทอดมันเฮาค่ะ Hello, welcome to my channel. Today I will do dipping sauce for fish cake จ้าเพื่อนๆ น้ำจิ้มอาจาดของเฮาก็มีเครื่องปรุงก็มีเนาะค่ะ ใบผักชีจ้า ไว้ถ้าโรยหน้าเติมความหอมเนาะ หอมแดงซอยจ้า เตรียมไว้ถ้วยน้อยนึงเนาะจ้ะ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูจ้ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 2 ช้อนโต๊ะ ค่ะ อันนี้ตำกระเทียม พริกขี้หนู แล้วรากผักชีจ้ะ แล้วแต่ความเข้มข้นที่มักเลยจ้ะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ เฮาตำเรียบร้อยแล้วจ้ะ คันต้องการเผ็ดอีกก็เติมลงไปอีกจ้ะ พริกขี้หนู อันนี้แตงกวาจ้ะ เกลือนิดหน่อย นี่พริกชี้ฟ้าจ้ะ ซอยสไลด์เนาะ ใส่ลงไปเติมสีสันค่ะ คันมีสีอื่นใส่นำกันก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นสีส้ม สีเหลืองเนาะจ้ะ ค่ะ อันนี้น้ำ 2 ช้อนโต๊ะเนาะ อันนี้น้ำปลาจ้ะ ประมาณเคิ่งช้อนโต๊ะจ้ะ เกลือจ้ะ ค่ะ เฮาสิมาเอาใส่หม้อแล้วก็สิต้มเลยจ้ะ จ้า ตั้งหม้อขึ้นเนาะ เอาพวกน้ำๆลงไปก่อนจ้ะ น้ำตาล เกลือ น้ำปลาจ้ะ พริกจ้ะ หอมจ้ะ ส่วนเป็นผักใส่ทีหลังจ้ะ ต้มไปเรื่อยๆ รอให้น้ำตาลละลายเนาะ เขาเดือดน้ำตาลละลายก็ใส่ได้แล้วจ้ะ เสร็จแล้วเฮาก็สิใส่เอาแตงของเฮา รอให้เขาเย็นโตลงจักหน่อย ใส่แตงจ้ะ ใส่แตง แล้วก็ใส่ใบผักชีจ้ะ ค่ะน้ำจิ้มอาจาดสูตรนี้ก็สูตรเข้มข้นค่ะครบสูตรเลยค่ะ แซ่บรสจัดจ้านค่ะเพราะว่าทอดมันไงค่อนข้างจะมัน ทอดมันปลาเนาะจ้ะเนาะค่อนข้างจะมันแล้วก็ทอดมันปลามันกุ้ง อันเฮาใส่แบบค่อนข้างจะจ้านจักหน่อยสิตัดมันได้จ้ะ ตัดความมันลงมาเนาะ ค่ะสิได้ความหอมจากรากผักชีจ้ะ รากผักชี กระเทียมแล้วก็ได้ความจัดจ้านจากพริกขี้หนูนี่แหละจ้ะ ผู้ลางคนเพิ่นอาจสิบ่ใส่จ้ะพวกรากผักชีเนี่ยแต่ว่า สูตรนี้ใส่แล้วแซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะรับรองบ่ผิดหวังจ้ะ ค่ะเริ่มเดือดแล้วจ้ะ พอเขาสุกแล้วรอให้น้ำเย็นลงจักหน่อยจ้ะเราจั่งใส่แตงแล้วก็ใส่ใบผักชีจ้ะ ค่ะตอนนี้ก็ได้แล้วค่ะปิดไฟเลยค่ะ ปล่อยเขาเย็นโตเนาะ จ้าน้ำจิ้มเฮาก็เย็นโตลงแล้วจ้ะมีหน้าตาประมาณนี้จ้ะ เสร็จแล้วก็ใส่แตงลงไปจ้ะ คิวคัมเบอร์เนาะ แล้วก็ผัก โรยหน้าจากผักชีจ้ะ คนให้เขาเข้ากันจ้ะ เสร็จแล้วเราก็สิตักเสิร์ฟเลยจ้ากับทอดมันแซ่บๆของเราทอดมันปลา เฮามักน้ำหลายเนาะค่ะเนาะ คันผู้ใด บ่แม่น เว้าผิด มักผักหลายค่ะ คันผู้ใดมักน้ำหลายกว่าก็ใส่น้ำลงไปเนาะ ใส่ผักนิดหน่อยค่ะ สำหรับเฮามักแตง มักแตง มักผักชีค่ะ ค่ะ เฮาก็สิไปจิ้มแซ่บๆ ค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็ยุบลงตัวอีกค่ะ ยุบตัวลงอีกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟค่ะ จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ชุดทอดมันของเฮา น้ำจิ้มอาจาดแซ่บๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเตือนรับคลิปใหม่ๆ จ้า ลองไปเฮ็ดเบิ่ง รับรองบ่ผิดหวังจ้า ขอบคุณค่ะ พ้อกันใหม่วิดีโอหน้า Thank you for watching ค่ะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขนะจ๊ะเนาะ เจอกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย